บางทีเนี่ยเราก็จะมีความมโนไปเองว่าเอ๊ะมันแย่มากเลยนู่นนี่นั่น เกรซจาก The Face Thailand Season สาม ค่ะ น่าจะเป็นในช่วงที่เกรซออกกำลังกาย เพราะว่าการที่เราออกกำลังกายหนึ่งเนี่ยเรามีเป้าหมาย คือเราอยากได้ร่างกายที่แข็งแรง เราอยากมีหุ่นที่สวย หรือเราอยากจะมี ความมั่นใจมากขึ้นในการที่เราขยับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออฉันทำได้ละและนั่นแหละค่ะคือจุด ที่สร้างความมั่นใจให้กับเกรซ ก็เกรซเนี่ยเคยดัดฟันมาตั้งแต่เด็กนะคะ แต่ก็นานมากๆแล้ว แล้วก็ไม่ได้ดัดฟันมาหรือว่าไม่ได้ดูแลเรื่องของอ่าการเรียงตัวของฟันอะไรอย่างนี้มาสักพักใหญ่ๆเลยค่ะ เป็นเป็นปีเลย <laughs> และทีนี้ด้วยความที่เกรซเนี่ยเป็นคนที่ฟันข้างหน้าค่อนข้างใหญ่ นะคะ ก็ จะรู้สึกมาโดยตลอดว่าเราเป็นคนที่ฟันเหยิน คุณหมอก็แนะนำเป็น step ดีมากเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนเนี่ยเรื่องแบบนี้จะต้อง detail ซึ่งทางคุณหมอก็ detail ค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็ดูไปจนถึงทุกอย่างนะคะในช่องปากนะคะ รวมไปถึง การเรียงตัวของฟันด้วย ว่าเอ๊ะจะต้องปรับมากน้อยแค่ไหนหรือมีอะไรที่ เราควรจะต้อง concern มากกว่านี้ไหมหรืออาจจะไม่มีก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ โอ้ยคือจริงๆ อย่างที่บอกเมื่อกี้เกรซเคยจัดฟันมาแล้ว แต่ไม่ใช่จัดฟันใสนะคะ จริงๆก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าหนึ่งในการจัดฟันใสสำหรับด้วยอาชีพแล้ว หรือจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพก็ได้ทุกวันนี้นะคะ จัดฟันใสนี่ก็คือพอได้รับข้อมูลมารู้สึกว่าเออมันมันมันธรรมชาติมันใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น ในขณะที่เราใช้ชีวิตประจำวันของเราเราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเอ๊ะ เขาจะเห็นเหล็กดัดของเราไหมนะสีแบบนี้มันโอเคหรือไม่โอเคเพราะเกรซเชื่อว่าด้วยความที่เคยดัดมาก่อน บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะต้องถ่ายรูปกับหมู่เพื่อน หรือว่าเวลาเรายิ้มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งเราก็ concern ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะจัดฟันใสนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะให้มาที่ First Dental Clinic นะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยละเอียดมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรมาก่อน ยังไม่เคยจัดฟันใสหรือยังไม่เคยดัดฟันมาเลย ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวคุณหมอเนี่ยจะดูแลอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะยังไงก็ฝากผลงานของเกรซด้วยนะคะ ก็จะมีงานเดินแบบถ่ายแบบมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยค่ะ First Dental Clinic, best version of you.